Good morning ค่ะทุกคนค่ะ จุมานอนอยู่ตรงหน้ารถนะคะทุกคนค่ะ ที่มันจะมีเตียงอีกอันหนึ่ง เพราะว่าอากาศตอนนี้ร้อนมากทุกคน จูไม่สามารถที่จะไปนอนอยู่หลังรถได้นะทุกคนค่ะ จูต้องมาอยู่ข้างหน้ารถ แล้วก็เปิดพัดลม
สรุปแล้วนะคะทุกคน เมื่อคืนเราจอดรถที่ร้านอาหารที่เราแวะกินข้าวนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าที่เดินไปดูอะค่ะทุกคนมันน่าจะจอดรถไม่ได้ พี่โจก็เลยขอเขาจอดที่นี่เลยนะคะ
ทุกคนคะเช้านี้นะคะ เราจอดรถตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าร้านอาหารนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเรามาถึงมันก็เย็นแล้วนะคะทุกคนประมาณ เอ่อ เกือบทุ่มหนึ่งนะทุกคนเรากินข้าวรออะไรเสร็จน่ะ พี่โจก็เลยถามว่า ขอจอดตรงนี้ได้ไหมเขาบอกจอดเลยจอดได้เขาไม่ว่าอะไรเราก็เลยจอดเพราะว่าเดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินทางต่อไปที่กรีซแล้วนะคะทุกคน
วันนี้เราจะไม่ได้พักที่แอลเบเนียต่อแล้วนะคะ แต่เราจะเดินทางไปที่กรีซแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าพี่โจมีเพื่อนรออยู่ที่นั่นเนาะ พี่โจเขาตั้งใจอยากจะรีบไปหาเพื่อนด้วยแหละทุกคน มันมีเพื่อนเขารออยู่อยู่ที่นั่นน่ะเขาเตรียมที่จอดรถอะไรอย่างนี้ไว้รอ เออเราก็เลยแบบไปหาเพื่อนดีกว่าเนาะจะได้สนุกสนุก ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะทุกคน เราจะรีบออกแต่เช้านะคะ เพราะว่าเมื่อวานร้อนมากทุกคนค่ะ แดดพระอาทิตย์เราเมื่อวานเราเดินทางตอนบ่าย แล้วพระอาทิตย์มันส่องกระจกฝั่งนี้พอดีเลยทุกคนทีนี้นะ อุ้ยห่อนจนจูได้กินยา ออกแต่เช้าเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องร้อนมากเนาะขับรถไปอีกประมาณห้าชั่วโมง เราก็จะไปถึงกรีซแล้วนะคะทุกคนค่ะ วันนี้วันนี้จูกับพี่โจหน้าตาสดใสกันมากนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าจอดรถนอนในป่าทุกคนค่ะ จอดรถนอนหน้าลานเขานอนฟรีหลับสบายสบายทุกคนบัตรไปเสียเงินนอนจ่ายคืนละเจ็ดแปดร้อยคืนละเป็นพันนอนไม่ค่อยหลับทุกคน <laughs> ถ้าแค่เรามีที่จอดรถที่เรารู้สึกปลอดภัยแล้วมันก็นอนได้นะทุกคนแต่คือว่า เขาก็จอดรถนอนได้นะทุกคน บางคนเขาก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปจอดตามที่เป็นแคมป์จอดต้องจ่ายเงินแพงๆตลอดนะทุกคน เพียงแค่ว่าบางครั้งกฎหมายเขาไม่อนุญาตให้เราจอดนะทุกคน ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศเนาะยิ่งถ้าในเยอรมันคือจอดมั่วไม่ได้เลยค่ะ เขาไม่ให้จอดเลย
See, see people start early to work.
ทุกคนคะ เรามาเจอน้ำดื่มธรรมชาติ เขาเลี้ยงปลาในนี้นะคะทุกคน
ปลานี้เขาขายนะคะ ตอนแรกจุก็ไม่ทันคิดอะไรเนาะทุกคนค่ะ จุถามพี่โจว่าเราซื้อเอาไปเฮ็ดกับข้าวกินบ่ พี่โจเลาว่าบ่บ่ เลาว่าสงสารมัน มันเห็นแนวนี้บ่กล้ากิน แต่ว่าถ้าปลาตายปลาตามร้านอาหารอิหยังจั่งซี้น่ะทุกคน เรา เรากินอยู่ แต่ว่าก็แม่นความพี่โจอยู่เห็นแนวนี้ให้ซื้อไปกินก็นึกสงสารมันเนาะ ทีแรกจุก็บ่ทันได้คิดอิหยังอะค่ะทุกคน
มาเอาน้ำไปเติมในรถนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้ำนี่มันสะอาด มันเติมในรถยนต์เราได้นะ เอาไว้อาบ
You want corn?
ฮะ
Corn? You want corn?
Corn
Maybe after the book,
ทุกคนค่ะ ในขณะที่พี่โจจอดเอาน้ำ จูก็ต้มโจ๊กกินนะคะทุกคน เพราะว่าจูหิวมากทุกคนค่ะ มื้อเช้ายังบ่ทันได้กินข้าว ตอนนี้น่าจะจักโมง สิบเอ็ดโมงได้แล้วแหละ พี่โจบอกว่ารอให้ข้ามแดนไปกรีกก่อน แล้วค่อยไปหาอะไรกิน รอบ่ไหวสิตาย จะตายแล้วค่ะทุกคน ต้มโจ๊กกินเลยจ้า โจ๊กใส่ไข่นะคะ ไหนแอบดูพี่โจสิ นู่น พี่โจ น้ำสะอาดมากทุกคนค่ะ
People extra stop to bring this water.
อืม น้ำนี่สะอาดมาก น้ำในรถเราสะอาดมากตอนนี้ ว้าว
What do you eat, babe? Oh, look everywhere, water here.
ทุกคนค่ะ จุกินมะเดื่อของเจ้านี้น่ะ จุบอกพี่โจว่า ว้าว คือมันดีมากตั้งแต่กินมา เห็นไหมคะ ข้างในมันฉ่ำๆ มันเป็นเยลลี่เยลลี่อ่ะทุกคน
But this one that looks good.
อืม ทุกคน พี่โจบอกว่า โอเค อันเนี้ยมันดีที่สุดแล้วตั้งแต่เราซื้อกินมา แต่มันสามารถดีกว่านี้ได้อีกทุกคนค่ะ จุว้าวมากเลยนะทุกคน เป็นมะเดื่อที่ถูกต้องนะทุกคน มันหวานอร่อยมาก ทุกคนค่ะ ถนนที่แอลเบเนียดีมากเลย จูว่าพี่โจเลี้ยวออกมาผิดทางทุกคนค่ะ พี่โจว่าดี ขับช้าๆได้ไม่มีใครมาตามจี้อยู่ข้างหลังว่าสัน
Get it?
ทุกคนเรากลับมาถนนเส้นหลักแล้วนะคะ ทุกคน จูว่าเมื่อกี้พี่โจหลงทางอีหลี <laughs> ตอนนี้ก็ จี พี เอส มันพาเรากลับมาเส้นที่ถูกต้องแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นว่านี่ เริ่มเห็นรถที่ถูกต้องแล้วนี่ เมื่อกี้เราผ่านตมแอลเบเนียมาแล้วนะคะทุกคน คือกระทันหันมากจุก็ไม่รู้เหมือนกัน คือไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลย อันนี้รถติด
Greece border now.
maybe เนาะ
Yeah, do you see the building there?
อ่า yeah นั่นไง นั่นไงทุกคน จุจะต้องไปผ่าน เอ่อ เขตชายแดนของกรีซอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน โห รถเยอะเลยอะทุกคนค่ะ
One.
ทุกคนเราออกมาแล้วนะคะนี่ เหตุผลที่มันช้าเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเขาให้ลงจากรถจ้า
Ah, Greece.
จูอุตส่าห์พูดว่าที่นี่ดีเนาะเราอยู่ในรถแต่แต่ว่าที่กรีซเนี่ยนะคะ ต้องถือพาสปอร์ตลงจากรถค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าจูไม่ได้ลงหรอกพี่โจเป็นคนถือลงไป โอ้ในที่สุดเราก็เห็นทะเลแล้วทุกคนพอออกมาจากด่านตมก็คือเจอทะเลเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ทะเลกรีซค่ะทุกคนค่ะ
Hello.
ว้าว so big
Ah.
ว้าว อุ้ยทุกคนมีต้นกล้วย ทุกคน
Boy.
มีเฟื่องฟ้า บ้า
Banana.
น ประเทศกรีซมีต้นกล้วยมีเฟื่องฟ้า มีอย่างอีก ต้นอันนี้นี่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 อัน
Banana.
โอ้ยลืมซื้อมัน บ้านจูก็ปลูก ที่มันอยู่ตามภูเขาบ้านเรานะทุกคน
Ah, very good air conditioner.
มีต้นอะไรอีกเหมือนบ้านเรา อันนี้เฟื่องฟ้าทุกคน <laughs> แล้วก็มีศาลพระภูมิ <laughs> เหมือนบ้านเราทุกคนค่ะ โอ้ยเหมือนศาลพระภูมิไหมทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเขตประเทศกรีซแล้วนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนมันคือส้มแมนดารินนะคะทุกคน เนี่ยเขาปลูกส้มแมนดาริน
Fresh. This stuff coming in uh,
ว้าว big
winter. Now we have a thing more.
ตลกพี่โจนางอยากอธิบายให้เราฟังค่ะทุกคนนางบอกว่าส้มแมนดารินอันนี้นะคะทุกคนมันจะพร้อมกินช่วงหน้าหนาวตอนนี้ลูกมันยังเขียวอยู่ ตอนนี้ที่เรามีกินก็คือแตงโมว่าซั่น I see orange one. โอ้สวยจังเลย
Oh, สวยมาก
สวยมากแน่โอ้ทุกคนเยอะมาก ดูดูดู
เด้อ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 
อุ้ยน้องไปไหนอุ้ยมีมีหมาด้วย น้องไปไหนน่ะ
เด้อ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 
อุ้ยดูดิ
เด้อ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 
<laughs> ไปไหนกัน ไปไหนกันโอ้โห
Oh, the pool lot.
กูหัวร้อนพี่โจบอก
But like my uh,
รถเยอะๆค่ะทุกคนแต่ว่าไม่เห็นคนนะคนเขาไปอยู่ตรงไหนกัน ไม่ค่อยเห็นคนเดินอะไรนะ แต่เห็นรถเยอะมาก อ๋อ ตรงนี้มันเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะทุกคน
They're closing daytime, same like Spain,
อ่าฮะ
and they open later, you know,
อ๋อ อืม
because it's so hot. After this is again
อืม
seaside. Cafe Galao.
กรีกสลัดที่แท้ทรูนะคะทุกคนค่ะ อาหารมื้อแรกที่กรีกนะคะทุกคน ทุกคนคะพี่โจสั่งปลาทอดค่ะจูจะบอกว่าสปาเกตตี้กุ้งอันเนี้ยอร่อยมากทุกคน คือแล้วเราก็เอามะนาวนะคะ ทุกคนที่มันมากับปลาทอดอ่ะ มาเติมลงไปทุกคนค่ะ มันเหมือนผัด คือเหมือนอาหารไทยบ้านเราเลยอะค่ะ ทุกคนอร่อยมากๆนะคะ โอ้โห
And fish.
เขามีไอศครีมให้กินฟรีด้วยค่ะทุกคนน่ารักจังเลยอะ พี่โจชอบมากชอบสปาเกตตี้ร้านนี้มากจูอะชอบร้านเมื่อคืน
I need to finish food for my girlfriend.
จูรู้ นะ <laughs> จูรู้ว่าทำไม
Crispy. She like crispy.
<laughs> จูรู้ทำไมพี่โจชอบร้านนี้ ร้านเมื่อคืนน่ะทุกคนค่ะ มันจะมีกลิ่นตุยๆนิดนึงอ่ะ ที่จูบอกว่าเหมือนเขาใส่น้ำปลาน่ะทุกคน พี่โจนางไม่ชอบ นางบ่มักน้ำปลาทุกคน นางไม่ชอบกินแบบนั้นอ่ะ แต่มันไม่ใช่น้ำปลาหรอกมันเป็นเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นหอยกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบกลิ่นซีฟู้ดน่ะ นี่นะทุกคนเรามาจอดรถกินข้าวตรงนี้ค่ะ พี่โจแวะเข้ามาริมทะเล จริงๆเราอยู่บนไฮเวย์แล้วแหละ เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางเรานะทุกคน แต่ว่าหิวมากทุกคนบ่ายสามแล้วพี่โจยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าน่ะ จูยังแอบต้มโจ๊กกินอยู่นะเมื่อเช้า ว่าตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมือง สักเมืองของกรีซนะคะทุกคน นี่ นี่ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกก็ขับรถมอไซค์ที่นี่ได้ มาแล้วค่ะพี่โจ <laughs> อีหยังเราพาหมาข้ามถนนติ โอเค ไปหาซิมไปเป็นชั่วโมง อู้ยกว่าจะมาคิดค่ะ
Now we have a one hundred gigabyte.
one hundred gigabyte
one hundred twenty gigabyte.
ว้าว ใช้ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยค่ะ
Have a new dog.
ทุกคนอินเทอร์เน็ตที่นี่นะถูกนะทุกคน พี่โจไปซื้ออินเทอร์เน็ตเอ่อ six hundred gigabyte นะคะนี่
No, no, one hundred twenty gigabyte
one hundred twenty gigabyte
for
one hundred ร้อยยี่สิบกิกะไบต์หกร้อยบาท
fifteen euro.
Meters, turn left.
หกร้อยบาท โอเคอยู่นะทุกคน บ้านเฮาบ่ได้เดะราคานี่ อืมสำหรับหนึ่งเดือนใช้ได้หนึ่งเดือนเลยนะคะทุกคนค่ะ ในตัวเมือง แต่ว่า จี พี เอส มันบอกให้พี่โจไปทางนี้ แต่ถนนมันแคบมากทุกคน ดูนะ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองกรีซนะคะทุกคนค่ะ มันอาจจะเป็นมุมที่ไม่คุ้นตาไม่ตรงกับรูปถ่ายนะคะ ทุกคน อันนี้มันคือเรื่องจริง คนที่อยู่ที่นี่จริง ๆ เขาอยู่กันอย่างนี้นะคะ ทุกคน
Sixteen.
เมืองที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ จริง ๆ นะ ไม่ค่อยอยากเข้ามาเลยทุกคน เพราะว่า จี พี เอส น่ะ มันไม่รู้ว่ารถเราคันใหญ่ มันก็พาเข้ามาไปทัวร์หั่นล่ะ ถนนแคบๆ
Ah, very interesting to drive here.
แต่ว่ามันน่าจะเป็น one way นะ สังเกตละ
I mean, like Thailand.
ค่ะ <laughs> เอาจริง ๆ มันก็คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละทุกคนค่ะ กรีซ คือว่าถ้าลงมาทางใต้นะทุกคน
Yeah, I like the it's beautiful. They have a beautiful cafes, nice places.
เออ คือว่าถ้าลงมาทางยุโรปทางใต้นะทุกคน แฮงลงมาทางใต้ปานใดแฮงคือบ้านเฮาปานนั้น
Yeah,
อุ๊ย ตึกนี้ดูเป็นตึก เก่า
sure, we are here.
โรงแรม Honey, we have to buy food with us นะ Don't forget นะ
Ah, they have so much food. You cannot buy nothing on.
ค่าผ่านทาง แต่ว่าที่นี่แปลกมากเลยค่ะ เขาให้พี่โจแบบถอยหน้าถอยหลังเช็คส่วนสูงน้ำหนักรถอะไรเงี้ยก่อนคิดเงิน สามยูโรทุกคน เออ แปลกแปลก
Uh, why, why, why was the question? Because there's some bridge, something is. Oh, thank you very much.
อุ๊ Why why they do like this, honey?
Uh, you paying per height.
อ๋อ ทุกคน But so fun นะ honey. I think a lot of cars is your your car is like a เออ <laughs>
Wow, like special car.
<laughs> ทุกคนค่ะ
Like Ferrari.
คือประเทศอื่นนะเขาสิมี rate ราคาคือคือขนาดของรถมันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะทุกคน ยังไงเขาก็จะมีราคาเตรียมรอไว้ให้เราบ่แม่นว่ามาวัดกันหนางานภาษาภาษากรีซนะคะทุกคน อ่านบ่ออกเลยจ้ะแปลว่า exit
Eight hundred meter restaurant. Wow. Ah.
Uh, yeah. The dog.
<laughs> แมว โอ้โห ตัวนี้นอนหลับสบาย โอ้โห แมวเยอะจริงๆ <laughs> ถ่ายไม่ทันแมวเยอะมาก ตอนนี้เรากำลังจะมาที่จอดรถบ้านเราแล้วนะคะทุกคน มีเพื่อนพี่โจคุณเดนเล็บรออยู่นะคะ มาดูว่าที่จอดรถเราจะมหัศจรรย์ขนาดไหน ทางไปที่จอดรถแต่ละที่นะ ของพี่โจไม่ธรรมดาค่ะ ไม่มีไฟสักที่ ไม่เข้าป่าก็อย่างนี้แหละ เนี่ย ออกแนวเข้าป่าอย่างนี้แหละทุกคน
Ah, Detlef driving here, that is good. If he can drive here, I can drive too.
โอ้ It's good sign นะ
Detlef can drive.
I see camper van from another
Yeah. From
one.
England, Great Britain.
<laughs>
Wow.
อ๋อ นี่ทะเลนะคะเนี่ย
Beautiful, you man.
ยุ่งมาก
Perfect for a good sleep here.
อืม
Till my friends start to make parties. When my friend come here to make parties.
นี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว
Saman?
นั่นไงไม่ได้มีรถบ้านแค่คันเดียวมันมีหลายคัน
I know this Falang.
Good sign นะคะนี้
Wow.
Where we can park? Where is the left car?
I want his, his car, but I want far away from him.
Is him? ว้าย พี่โจบอก นี่รถเพื่อนนะคะ แต่พี่โจบอก ฉันจะไม่จอดใกล้เพื่อนค่ะ ฉันจะไปจอดไกลๆเพื่อนฉันว่าสัน Why you don't close to him? เอ้ย
Yeah, yeah.
นั่นแหละ
<laughs> Yeah, Falang.
ฝรั่ง เห็นไหมนะเพื่อนบอกให้จอดใกล้ๆ
Wow, Falang. Nice.
ถึงแล้วนะคะทุกคน ทุกคนดูสิ ว่าเรามาจอดรถที่ไหน โอ้โห แบบสุดยอดเลยค่ะทุกคน คือที่จอดฟรีนะคะทุกคนมหัศจรรย์มาก ไม่ใช่แค่เรามาจอดนะคะ เขาจอดกันหลายคันเลยค่ะ คือแบบ คือมันเป็นที่จอดที่ดีที่สุดตั้งแต่จุไปกับพี่โจมาเลยนะคะทุกคน เงียบสงบมาก แล้วเราก็จอดใต้ต้นสนอันนี้ทุกคนมันหอม มันทำให้อากาศแถวๆเนี้ยหอมกลิ่นสนนะคะทุกคน หอมมากๆเลยนะคะ ดูไม่ใช่มีแค่เรา แสดงว่าถ้าขับไปอีกมันต้องมีที่จอดอีกแน่ๆเลยจะเห็นมีรถขับเลยเข้าไปข้างในอีกนะนะ ทุกคนเบิงจ้าซื้อแตงโมมา เปลือกขาวๆเยอะๆที่นี้นะเบิง พี่ จุเห็นเขานะเอาเปลือกแตงโมไปแกงส้ม จุก็เลยจะลองทำดูนี่ เดี๋ยวจุจะหั่นเอาไว้นะทุกคน จุยังบ่มีกุ้ง เดี๋ยวให้จุไปตามหากุ้งก่อน เดี๋ยวจุจะหั่นแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะจุเสียดายนี่ เขาบอกว่าเอามาแกงส้มอร่อยนะทุกคน ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้จะสี่ทุ่มละ แต่บางคันเขาก็เพิ่งมาถึงทุกคน คือตรงเนี้ย มันเป็นที่จอดที่ให้จอดฟรีได้นะทุกคน แล้วมันจอดใต้ต้นไม้แล้วก็มันอยู่ติดทะเลทุกคน ใครๆเขาก็ชอบ ใครๆเขาก็มา เพราะว่าคนที่เขามาเที่ยวแบบเนี้ยเขาก็อยากจะมาแบบอยู่กับธรรมชาติธรรมชาตินะทุกคน